เขา
คือโมชอบที่แบบ คือคนจะถามโมเยอะมากว่าทำไมถึงรับเล่น
เออ
โมอ่าน character แล้วโมรู้สึกว่าเอ้ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเรื่องเนี้ย ค่ะ
มันทำใจไว้ไหมว่าพอเล่นมา ยังไงก็ต้องโดนเกลียดอ่ะไหมเพราะว่ามันเป็นแบบตัวแปรของคู่นี้
ไม่โมว่าคนจะสนุกค่ะคนจะสนุกกับ character นี้ค่ะ
ก็คือ character นี้มันได้ใจคนดูเหรอ
มันซับซ้อนแล้วมันก็แบบอู้เอ้ยเอ้ยอะไรอะอย่างเงี้ยค่ะ
มันต้องยังไงมันต้องวางแผน
มันต้องวางแผนแล้วมันสรุปดีหรือไม่ดีงง
โอ้
เล่นเองงงเองว่าเอ้ยเราดีหรือไม่ดีหรือเอ๊ะยังไงงงค่ะ
ดีเปล่า
แล้วสรุปเราเล่นจบแล้วเราเป็นคนดีหรือว่าเราเป็น
ยังไง
ไม่ได้บอกไม่ได้ไง
โอ
เพ้ราะว่าทุกคนต้องไปดู10 ตอนค่ะ
กลับมาร่วมงานกับบ้าน
บ้านหลังเดิม
ที่คุ้นเคย
มาดูเคยเหมือนเดิมค่ะ ทุกอย่างเหมือนเดิม <laughs> ทีมงานที่ยังอยู่ก็ยังอยู่อยู่อย่างนั้น
เอ๊ะ
มันเป็นคำตอบที่ดีไหมอันเนี้ยคำตอบที่ดี
เหมือนเดิมค่ะ
เป็นเรื่องที่ดี
เป็นคำตอบที่ดีนะ
เอ๊ะ ไม่รู้แล้วแต่จะคิดค่ะ
เออ
ก็คือบรรยากาศเหมือนเดิมที่เคยเจอ
เหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ
อย่างเวลาเรา LIVE สดหรืออะไรเงี้ยมีคนมาถามว่าทำไมพี่โมไม่เล่นละครทำไมไม่รับละครบ้าง
คือด้วย โมอยากเล่น character แบบที่น่าสนใจ แบบที่โมรู้สึกว่าอุ๊ยอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คำว่าน่าสนใจของโมมันคือ
มันยากมากเลยอะมันเป็นใช่มันยากมากเพราะว่า
ใช่
มันต้องเป็นบทที่อ่านแล้วแบบเฮ้ยมันใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเราอายุขนาดนี้เราเล่นมาเยอะแล้วมากๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอยากเล่นอะไรที่แตกต่างค่ะ
แต่คนคาดบอกว่าถ้าโมมาโมต้องฟาด โมต้องแบบ ยืด
เออใช่ใช่
เออมันต้องขนาดนั้นสำหรับเราถ้าบทอย่างนั้นอ่ะ
ด้วยด้วยค่ะมันอยากเล่นอะไรที่มันสนุกอะเอาง่ายๆแล้วอย่างเรื่องเนี้ยทั้งแบบมีพี่ป๋อมีตรงๆต้าห์อู๋ออฟโรดคือมา mix รวมกันนี่คือแบบสนุกมากเลยอะในกองอะค่ะ
มันคาดเดาไม่ได้ไหม character เราอะ
ใช่มันคาดเดาไม่ได้แต่สุดท้าย
ปากแดงขนาดนี้
เออ
เป็น feel ไบโพล่าเหรอเธอ
เป็นคนดี
ไม่ไบโพล่าคือตรงๆในเรื่อง
เป็นคนดี
อ่า
ไบโพล่าคือตรงๆเราเหรอ
สรุปเล่นเป็นโม
เป็นคนดี
อ๋อ
เล่นเป็นคนดี
ไม่ได้ ไม่ได้เชื่อ
ค่ะ
คนดี
เล่นเป็นคนดี
แต่มีบอดี้การ์ดด้วยมีบอดี้การ์ด
มีบอดี้การ์ดด้วยอุ้ยถ้าเล่นเป็นโมโมก็อยากจะมีบอดี้การ์ดเหมือนกันแต่ว่าเราไม่มีไงชีวิตจริงอ่ะ
คือเพราะว่าหลายคนรู้สึกว่าเราไม่รับละครเพราะเราไปเอาดีทางด้านเป็น influ เป็น
TikTok
ใช่ tiktoker เป็นแบบ
TikToker
อันนั้นทำเล่น
เออ
โอ้โหทำเล่น
แต่มันได้เงินได้ทองอยู่นะ
แต่มันจริงจัง
ทำคืออยากเล่าอ่ะเหมือน
เออ
มันเจออะไรแล้วมันอยากเล่าให้คนฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแชร์
อ่าอ่า ตอนแรกโมคิดไหมว่าทำไปแล้วจะมีคนอยากฟังเราไหมหมายถึงว่าตอนแรกเลยอะ
ไม่เลยอยากเล่าที่อยากเล่าไม่ได้คาดหวังว่าจะมีคนมาดูด้วยคืออยากลองว่าเอ้ย
เออ
คือโลก TikTok มันเป็นยังไงนะอยากรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเล่าเรื่องตัวเอง
อ่ะแล้วเป็นไงบ้าง feedback ในคลิปแรกนี้
กลายเป็นว่าเอ้าคนชอบดู
ใช่
แบบตลกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
เออ
เพราะว่าเราช็อต feel ตลอด
เออ
ช็อต
ด้วย shot feel ด้วย
เออเพราะหลายคนก็ชอบท้าทายระบบ
ทุกอย่าง
ด้วยค่ะเราก็ชอบเล่นด้วยไงคนท้าทายระบบ
ที่ผ่านมาเจอแบบรูปแบบไหนบ้างที่เข้ามาท้าทายเรา
เออ ที่มาท้าทายระบบว่า
ทุกรูปแบบ
เออ
ทุกรูปแบบแต่โมรู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จิตใจเราสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้น Block
เออ
เ
เลิศเลิศ
ออ
เรามี
เลิศ
บล็อก
วิธียังไงบ้างกับสิ่งที่เขาเข้ามาถามอยากคำถามไหนรู้สึกว่า
เลิศเลิศ
ฉันบล็อกแน่
บอกแน่
มีคำถามไหนที่แบบ
ฉันจัดการทัน
อุ้ยจำไม่ได้แล้วว่ามันมีมากมายที่
อ่ะสมมติถ้ามีคนเข้ามาถามแบบนี้
โดน โดนเส้นโดนเส้น
เจอฉันบอกแน่นอน
หยาบคายอย่างเงี้ยเหรอ
หยาบคายด้วยแต่เดี๋ยวนี้
อ่ะ
TikTok เขาจะบล็อกคำหยาบคายไปแบบฟิลเตอร์อะของเขาเองอะไรอย่างเงี้ย
เอาบล็อกก่อนเรา อ่า แล้วคำถามไหนชวนที่เราอยากตอบที่รู้สึกว่าเนี่ยลองระบบฉันเจอฉันแน่
ไออย่างล่าสุดก็คือ เหมือนโมชอบแบบเล่าว่าโมใช้ skincare อะไร เขาก็จะมาถามว่า เห็นชอบหลายตัวสรุปชอบตัวไหนกันแน่
เออเลิศเลิศเราตอบยังไงเราตอบยังไง
อันนี้คือกดเลยเหรอ
โมบอกว่าคนเราชอบอะไรที่อยากชอบก็ได้ไม่มีเป็นหมื่นเป็นแสนเราอยากจะชอบอะไรก็ได้
เออ
อ๋อ
อะไรเงี้ยค่ะ แต่ตอบเป็นยิ้ม แต่ว่าตาเราอาจจะแข็งไปนิดนึง
เอาแต่ยิ้ม เอาแต่ยิ้มนิดนึงเหรอ
ยิ้ม
เออโมคิดไหมว่าสิ่งที่เป็นตัวของตัวเองจนทุกวันนี้ทุก
แต่ตา
มันเลิศ
คนชอบในความเป็นตัวของตัวเอง
จริง
คือโมว่าทุกคนเหมือนพี่ๆนักข่าวทุกคนอะคือรู้จักโมมานานมากแล้วว่าโมอะก็เป็นแบบนั้นมาตั้งนานแล้ว แค่เหมือนโลกสื่อโซเชียลมันไม่ได้แบบ
เร็วขนาดนี้
แพร่หลายขนาดเนี้ยค่ะ
มันดีใจมาพอรู้คนรู้จักตัวตนของเราจริงๆหลายคนชื่นชอบในความที่แบบตรงเป็นคนที่แบบ
เราเป็นคนเลิศ
ดีใจมาก ดีใจมาก ชอบมาก ขอบคุณ TikTok ค่ะ
I love TikTok เหรอ
I love TikTok ค่ะ ที่ทำให้คน
คิดว่าเรา สู้ได้หมดใครมาลูกคนไหนเราสู้ได้หมด
เฮ้ยไม่ไม่ไม่เราก็ไม่ได้แบบสู้ขนาดนั้น จริง ๆ เราก็ต่อหน้าเราก็ไม่ใช่ว่าไปทุบคนอะไรอย่างเงี้ยเออ
มันมีเหนื่อยกับคอมเมนต์ไหนที่ฟังแล้วรู้สึกว่าโอ้ยดิ่งทำให้เราแบบว่าจะต้องไปเข้าวัดอย่างนี้
ไม่บล็อกไงบล็อก
บอกเลย
บล็อกเลยบล็อกไม่ต้องไปสู้ไม่ต้องไป toxic เราจะไปสู้กับคน toxic ทำไมนึกออกปะ
แต่ละสาว Block เลย
บล็อก
บล็อกเลิศ
เนี่ยแนะนำนะคะ ถ้าอะไรที่ทำให้เราจะ toxic เราบล็อกค่ะ
บล็อก
เออแล้วถ้าใครต้องการท้าทายระบบโมมชนก
เดี๋ยวเขาก็ไปสมัครให้เขาใหม่มาเลย
เนี่ยแล้วก็ท้าทายเขาเชิญชวนเขานะ
แสดงว่ามันมี
อุ้ยเนี่ยจบวันนี้ไปไม่ใช่คอมเมนต์มาท้าทายระบบเพราะว่าอยากสนุกนะ
เออ
แล้วเราสนุกไปกับเขาไหมเวลาเขามา
ไม่หนุก
ไม่
ถ้าด่าไม่หนุกแต่ถ้าแบบเชิงคำถามเนี่ยก็จะตอบได้ประมาณหนึ่งค่ะ
เพราะอย่างบางคนอยากต่อปากต่อคำไงอยากแบบเอออยากแบบเออสักนิดนึงอะไรเงี้ย
หาเพื่อนคุยหาเพื่อนคุย
เขาก็คงเหงาว่าถ้าโมเหงาโมจะตอบ แต่ว่าถ้าโมยุ่งอยู่โมก็จะไม่ตอบ มัน random มากๆเลยอ่ะ บางอันก็ไม่ได้ตอบ เพราะว่ายุ่ง ค่ะ
เออแล้วคนที่มาชื่นชมเราเป็นยังไงบ้างในคอมเมนต์แบบ
เราไปกดไลค์ <laughs> ชอบ
ก็อยู่แล้วคำชื่นชม
ชื่นชมชอบอยู่แล้วค่ะสรรเสริญเยินยอเนี่ยชอบค่ะ
แสดงว่านี่มันคือทางของเราแล้ว
น่าจะใช่ค่ะ
แล้วอย่างเวลาคนมาให้รีวิวอ่ะ มีไหมแบบว่า
มีค่ะ ก็จะบอกเขาไปตรงๆเลยว่าโมขอใช้ก่อน ไม่ใช่ว่าส่งสคริปต์มาให้โมพูดอย่างเงี้ยโมทำไม่ได้นะ โมขอใช้แล้วโมก็จะ feedback ว่าอะไรยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ พูดไปตามแบบที่เราชอบอะค่ะ
แต่ว่าเราก็แบบว่าค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรจริงใจกับผู้บริโภค
รีวิวที่จริงใจ
ด้วยค่ะด้วย
มีลูกค้าใจกล้ามาที่อะไรแปลกๆให้เรารีวิว
มีเยอะมีเยอะแต่ว่าพี่ทีไม่รับ
ไม่รับ
หรอไม่รับ
<laughs> อ๋อโดนตัดไฟเหรอ
ทำไมมันมีอะไรบ้างที่รู้สึกว่า
ไม่รับ
มันเกินไปนิดบางอย่างมันเกินไปนิดนึง
อาทิเช่นที่รู้สึกว่า
พูดไม่ได้
พูดไม่ได้ด้วย
เลยเหรอ
พูดไม่ได้เลยเหรอ
สื่อไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่
มันต้องติดเบรกนิดนึง
ใช่ค่ะมันบางอันก็ ไม่ไหวอะค่ะ
อ๋อเราเป็นดาราสาวอะเนาะ
ค่ะ
ดาราสาวท่านหนึ่งอะ
มันต้องแบบเทคดูแลนิดนึง
อืม
เอาเป็นว่าก็คือยังไม่ลาวงการยังทำอยู่
ทำอยู่ค่ะทำอยู่ยังรับนะคะ รับหมดค่ะร้อนค่ะอยากไปชอบ
เออ
ร้อนด้วย
ร้อนด้วยค่ะ
แต่ว่าถ้าใครไม่เลิศบล็อก
ร้อน บอกค่ะ
เออ
โมอยากบอกทุกคนว่าแบบจริงๆเหมือนในโลกออนไลน์อ่ะแบบใครก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแล้วอย่าให้ใครไม่รู้มาทำให้จิตใจเราดิ่ง
เออ
โมรู้สึกว่าเราแบบอะไรที่เรา protect ตัวเองได้อ่ะมันก็ควรทำอะค่ะ
อยากไปเล่นเกมกับเขา
ใช่
แต่ถ้าอยากเล่นกับโมอ่ะ
อืม ฮะ
อยากเล่นกับโบก็ลองดู
อยากได้กระโมมาที่ไหนคะ
ก็ถ้าโมว่าง
ถ้าโบว่าโบจะเล่น
ถ้าโมว่างโมจะเล่นด้วย
ให้ไปเล่นที่ไหนนะคะ
ต่อค่ะโมมัน
ต่อต่อ
Happy Girl ค่ะเฮ้ยอย่ามากันเยอะนะกลัว
เออ
เนี่ยแต่วันนี้มาละ
ไม่พี่ถามสุดท้ายเลยบล็อกไปกี่คนแล้ววะ
โมเป็นร้อยอะ โมว่าถึงโมเป็นร้อย
ทีพวกนั้นเขาอยากจะเล่นด้วยไง
ไม่หรอกบางทีก็แค่อยากพูดไปเรื่อย
เออ
โมว่าแค่อยากพูดไปเรื่อยไม่ได้แบบคิดอะไรพิมพ์ไปก็ลืมอะไรอย่างเงี้ย
บล็อกเป็นร้อยแต่ก็ไม่กระทบยอดคนเข้ามาดูเลย
ก็ถ้าอันไหนเป็นโมโหอ่ะเดี๋ยวคนก็มาดูเองแหละ ไม่รู้เป็นอะไรเนี่ยกลายเป็นเหมือนอัลกอริทึมไปแล้วอ่ะ
จับทางถูก จับทางถูกแล้ว
ชอบ
เออ กลายเป็นอัลกอริทึมไปแล้วอ่ะ
โอเค
เราจะมาแสนหวานไม่ได้เลยขายไม่ได้
เคยคนดู500
แล้วถ้าวีนปุ๊บวีน
แล้วพอโมโหล่ะ
ล้าน
ปุ๊บ
โอ
หนึ่ง
้
จริงเหรอ
จริง
เลิศ
จริงเหรอ
จริง
หรอ
จริงโอ
แต่ว่าถ้าร้านหนึ่งโมโหปุ๊บทุกคลิปก็จะขึ้นเลย
ใช่
เออ
ซึ่งเราไม่ได้อยากโมโหทุกคลิปไง
สวยหวาน500
เออเลิศ
ฟีดขึ้นมาล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง
โอ้โ
โอเค
แย่ละ
ห
ขอบคุณค่ะทางขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะวินตาวินตา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตอินเสิร์ต
อินเสิร์ตลูกอินเสิร์ต
ดาราสาวมาตรงนี้ก่อน
โอ๊ยโทษค่ะไม่ได้ทำงานนานลืม
ไม่ได้